Hi everybody, happy Christmas and a happy new year. Woohoo! วันนี้โรซี่จะมาสอนวลีภาษาอังกฤษที่ฝรั่งใช้ในชีวิตประจำวันที่เกี่ยวข้องกับวันคริสต์มาส เย้ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ วลีแรกคือ trim the tree. Trim the tree ส่วนใหญ่แล้วคำว่า trim จะแปลว่าเล็ม อย่างเช่น I want to get my hair trimmed แปลว่าฉันอยากจะเล็มผม แต่ในวลีนี้มันก็แปลว่าตกแต่ง Trim the tree เลยแปลว่าตกแต่งต้นคริสต์มาสนั่นเอง ด้วยอย่างเช่น Let's trim the tree แปลว่ามาตกแต่งต้นคริสต์มาสกันเถอะ ต่อไปเรามีวลีว่า White Christmas. White Christmas แปลตรงตัวคือคริสต์มาสสีขาว แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่าสีขาวคืออะไร มันก็แปลว่าหิมะนั่นเองค่ะ White Christmas ก็คือวันคริสต์มาสที่มีแต่สีขาวเต็มไปด้วยหิมะ <sighs> ด้วยอย่างเช่น When I was younger, I hoped for a white Christmas every year. อีกรอบหนึ่ง When I was younger, I hoped for a white Christmas every year. ตอนที่ฉันยังเด็ก ทุกๆปีฉันหวังว่าวันคริสต์มาสจะเป็นวันที่เต็มไปด้วยหิมะ ต่อไปในวันคริสต์มาสเรามักจะมีกิจกรรมแลกของขวัญ เราเลยมีวลีว่า Good things come in small packages. Good things come in small packages. คุณผู้ชมพอที่จะเดาได้ไหมคะว่าสำนวนนี้แปลว่าอะไร แปลว่ากล่องของขวัญกล่องใหญ่ๆ ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นของดีๆเสมอ บางทีของเล็กๆอาจจะมีมูลค่ามากกว่า เช่น เพชร ต่อไปเรามีวลีว่า Christmas comes but once a year. Christmas comes but once a year แปลว่า Christmas มีเพียงปีละหน วลีนี้อธิบายได้ว่าเราจะฉลองชุดใหญ่ กินเต็มที่และใช้เงินเยอะมาก เพราะ 1 ปีมี 1 หนนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามีวลีว่า In the holiday spirit. In the holiday spirit คำว่า spirit มักจะแปลว่าวิญญาณ แต่ในวลีนี้ก็แปลว่าความรู้สึก วลีนี้เลยหมายถึงรู้สึกมีความสุข รู้สึกตื่นเต้น หรือรู้สึกดีที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเทศกาล ด้วยอย่างเช่น Let's listen to Christmas songs to get in the holiday spirit. Let's listen to Christmas songs to get in the holiday spirit. ซึ่งแปลว่าเรามาฟังเพลงคริสต์มาสกัน จะได้รู้สึกอินกับเทศกาล วลีสุดท้ายคือ Christmas has come early this year. Christmas has come early this year. แปลว่า ปีนี้คริสต์มาสมาไวกว่าปกติวลีนี้เราจะใช้เมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อได้รับอะไรดีๆ อย่างเช่น ได้รับของขวัญ หรือเลื่อนตำแหน่งนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น Today my boss told me that I'm going to get promoted. Christmas has come early this year. Today my boss told me that I'm going to get promoted. Christmas has come early this year. แปลว่า หัวหน้าบอกฉันว่า ฉันจะได้เลื่อนตำแหน่ง โอ้คริสต์มาสมาไวจริงๆ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม วันนี้โรซี่มีคำถามว่า Do you celebrate Christmas? Do you celebrate Christmas? ตอบว่า Yes, I do หรือ No, I don't. พิมพ์คำตอบมาที่ใต้คลิปนี้สำหรับโรซี่ไปฉลองวันคริสต์มาสแน่นอนค่ะ แล้วถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครูโรซี่ British English ทางช่องทาง Facebook และก็ YouTube ด้วย And if you're watching on YouTube, then don't forget to subscribe and to turn on the notifications. สำหรับวันนี้ Happy Christmas, everybody. Bye bye!